นะตอนนี้ทำโปรเจกต์พิเศษมาเป็นโปรเจกต์อะไรคะ
เอ่อเป็น วี ที โอ and Friends ครับผม
ค่ะ
จะเป็นการรวมกันของศิลปินที่มีความหลากหลายกัน เก้า แบบ แล้วก็มา featuring กับ วี ที โอ ครับผม
อ๋อค่ะเริ่มต้นที่อ่าเดี๋ยวถามคุณคุณกันก่อนละกันเนาะสำหรับอ่าโปรเจกต์นี้เนี่ยได้ร้องเพลงอะไรคะ
ของกันชื่อเพลงว่าหวังดีประสงค์รักครับ
อืมยังไงคะเพลงนี้
เอ่อเป็นเพลงซึ่งต้องบอกว่าเป็น เอ่อกันได้มีโอกาสเข้าบ้านเดอะสตาร์แล้วก็ได้มีโอกาสถ่ายทอดบทเพลงไทยๆเยอะครับผมแล้วก็
ค่ะ
คือเพลงนี้เนี่ยคือเราจะมีเนื้อหาที่ที่เป็นไทยๆเยอะอย่างเช่นหวังดีประสงค์รักขอเธอประจักษ์หัวใจนี่ครับก็จะนำนำคำไทยๆมาใส่ในเพลงนี้ด้วยซึ่งซึ่งกันคิดว่ามันเป็นการที่ผสมผสานระหว่างภาษาไทยกับกับดนตรีป๊อปซึ่งเป็นอะไรน่าน่าสนใจมากๆครับ
ค่ะแล้วยากไหมคะในเรื่องของการร้อง
ก็ก็ยากขึ้นครับยากขึ้นเพราะว่าเอ่อก็คือเราเราเราต้องเราจะมี เอ่อทำนองใหม่ๆซึ่งเราต้องต้องแบบว่าหาหาท่อนที่เราต้องอิมพอไว้เองด้วยอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะนะคะแล้วสำหรับทางคุณเอล่ะคะเป็นไงบ้างเพลงรู้สึกว่าได้ร้องเพลงประกอบอ่าละครด้วย
ใช่ครับละครโรงแรมผีเพลงยังรักยังเจ็บยังรอครับ
ใช่ไหมคะ ค่ะนะคะแล้วคราวนี้เนี่ยมาร่วมกับโปรเจกต์นี้เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเพลงที่ร้อง
ก็ดีใจมากเลยครับ แล้วเพลงที่ร้องนี่คือแบบค่อนข้างเครียดตอนแรกว่าเขาเขาแต่งเมโลดี้มาค่อนข้างเพราะมาก
ค่ะ
ผมว่าโอ้โหต้องมาเปลี่ยนสไตล์เพราะผมเป็นคนที่ติดร้อง musical ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ต้องมาทำให้ลดความเป็น musical ลงผสมความเป็นป๊อปมันต้องให้อยู่ระหว่างระหว่างเนี้ยครับมันจะมันมันก็เลยยากเพราะมันต้องต้องเปลี่ยนสไตล์การร้องใหม่นิดนึงครับผม
ค่ะแล้วอย่างในโปรเจกต์นี้เนี่ยมีใครที่อ่ามาร่วมงานกับเราบ้างอะคะ
ก็จะมีพีทพลครับ มีรุจเดอะสตาร์แก้มเดอะสตาร์ดิวเดอะสตาร์น้องกัน มีเป๊ก มีพี่เจมส์พี่นัทครับผม แล้วก็มีผมครับ
ค่ะนิดนึงนะพูดถึงเรื่องของการทำโปรเจกต์ร่วมกันทำงานหลายๆคนแบบนี้เนี่ยถามก่อนว่าความรู้สึกประทับใจในการร่วมงานเป็นไงบ้างทั้งสองคนเลยค่ะ
ครับของกันก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นครั้งแรกครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมกับ วี ที โอ แล้วก็ ศิลปินที่ต้องบอกว่ามีคุณภาพมากๆหลายๆคนนะครับก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันบ้างบางบางทีก็แบบมีโอกาสถาม พี่นัทบ้างพี่พี่แก้มบ้างเออเวลาที่เราแบบ จะต้องจะต้องทำงานร่วมกันเนี่ยคือเราต้องมีเอ่อเราจะต้องปรับปรุงตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะถามข้อสงสัยต่างๆเนี่ยครับผม
ค่ะและส่วนทางคุณเอล่ะคะ
ผมดีใจอยู่แล้วเพราะว่า <laughs> ทางทางทาง วี ที โอ คือเป็นสามพี่น้องที่เก่งมาก แล้วก็ไม่ได้เก่งธรรมดาคือเก่งมากๆ
ค่ะ
ในเรื่องทฤษฎีดนตรีในเรื่องดนตรีทั้งหมดเลย แล้วก็ภูมิใจที่มีโอกาสได้ร่วมกับเดอะสตาร์ทั้งหมด แล้วก็ได้ร่วมกับพี่นัทพี่เจมส์เพราะว่าแต่ละอย่างอย่างเป๊กหรืออย่างพีทนี่คืออย่างพีทก็แต่งเพลงเองหมดคือทึ่ง ออกออกแบบทุกอย่างเองหมดเลย แล้วก็อย่างพี่นัทนี่คือเคยร่วมงานละครเวทีกันมาแล้วกับพี่เจมส์ด้วยนะฮะแล้วก็ประทับใจว่าไม่คิดว่าจะได้ร้องกับเดอะสตาร์ตั้งหลายคน ซึ่งแบบแต่ละคนก็โอ้โหมีพลังเสียงที่ที่ไม่ไม่ยอมใครกันเลยทีเดียวนะก็เลยรู้สึกว่าประทับใจมากครับ
ค่ะ
แล้วเป็นครั้งที่สองที่ วี ที โอ เข้ามาทำเพลงให้ผม มา featuring ก็เลยรู้สึกว่าเขาตั้งใจเขียนเพลงนี้มากครับ แล้วก็ผมก็ตั้งใจร้องเพลงนี้อย่างเต็มที่ครับผม
ค่ะ ค่ะและโดยส่วนรวมเนี่ยอ่ามีส่วนร่วมอะไรบ้างกับอัลบั้มชุดนี้
ถ้าถ้าจะเป็น A นะครับ A จะค่อนข้างคุยกับพี่เป้บ่อยว่าเออพี่อยากให้ร้องสไตล์แบบไหนแล้วก็พี่เป้บอกโอ้เอาเลยตามสบายเอาตามที่เอาตามที่เอถนัดอะไรเงี้ยเพราะว่าเขียนมาเป็นกึ่งละครเวทีอยู่แล้วอะไรแฟนตาซีนิดหน่อยเนี่ยก็อยากให้แบบว่าไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าพี่เป้จะทำให้ผมไม่เครียดเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่มีการมากดดันอะไรทั้งสิ้นแล้วเขาแบบว่าเอออยากได้ลูกจบแบบนี้นะอยากอยากคุยหรือว่าเราเห็นโน้ตปั๊บเนี่ยเราจะคุยรู้เรื่องเพราะว่าเราเล่นดนตรีทั้งคู่ครับมันก็เลยจะง่ายและสื่อสารกันง่ายมากแล้วก็ส่วนใหญ่สามพี่น้องจะเฮฮามากกว่า
ค่ะ ค่อนข้างที่จะไม่เครียดอะเนาะไม่งั้นเนี่ยก็คงจะยากพอสมควรในการทำงาน แล้วอย่างคุณกันล่ะคะ
กันก็ตอนแรกก็ตื่นเต้นครับเพราะว่ายังไม่เคยเจอครับแต่ว่าคือได้ติดตามผลงานของพี่ๆเขาครับแล้วก็มามาเจอตัวจริงเนี่ยต้องบอกว่าพี่เป้น่ารักมากครับก็คือเข้ามาคุยกันว่าเออทำงานกับวิดีโอเนี่ยคือแบบว่าไม่ต้องเกรงครับแล้วก็แล้วก็สนุกกับงานแล้วคือเราเราแบบว่าเออชอบอะไรไม่ชอบอะไรบอกกันได้ครับคือเราเราอยากให้งานออกมาแล้วเราชอบที่สุดอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ส่วนเรื่องของการการร้องเพลงก็ได้มีโอกาสเอ่อบางบางส่วนก็ได้มีโอกาสออกออกแบบการร้องเองด้วยบางส่วนครับ
ค่ะนะคะนี่ก็เป็นส่วนร่วมในการทำโปรเจกต์พิเศษนี้ขึ้นมาแล้วอีกหนึ่งคำถามก็อยากจะถามเลยนะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนคงอยากจะรู้แล้วล่ะว่าเพลงของสองหนุ่มตอนนี้เนี่ยสามารถหาฟังได้ไหมดาวน์โหลดที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ตัวครับดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์สามเจ็ดครับผมฟังได้ฟังได้ทุกเพลงแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่แล้วก็ซีดีวางแผงแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแล้วก็ถ้าเป็นเอ่อ วี ซี ดีดี
ครับ
วี ดี ก็วันที่ยี่สิบสามกันยายนนี้ครับ
ค่ะ ก็ติดตามผลงานกันได้แล้ว เอ็ม วี ตอนนี้
ออกออกไปเรียบร้อยแล้วครับทุกคนแล้วครับผม
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ของกันอาทิตย์นี้ครับของกันใช่ของกันยังไม่ออก
ออกอาทิตย์ใช่ไหมอ๋ออาทิตย์นี้ก็เตรียมออกแล้ว
อ่าใช่แล้วเพราะว่าน้องๆหลายคนก็รอติดตามผลงานกันอยู่ด้วยนะคะอ่าฝากถึงเรื่องอัลบั้มชุดนี้นิดนึงทั้งสองหนุ่มเลยค่ะ
เอามากันครับ
ครับ ก็อยากจะฝากนะครับสำหรับอัลบั้มนี้ครับเป็นเป็นครั้งแรกที่กันได้มาร่วมกับวิดีโอนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าทั้งสิบเพลงนะครับเก้าศิลปินแล้วก็อีกสามคนดนตรีที่ต้องบอกว่ามีคุณภาพทุกคนนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าทั้งสิบเพลงเนี่ยเป็นสิบเพลงที่เพราะมากๆครับกันเชื่อว่าถ้าเกิดใครที่ได้ซื้อฟังเนี่ยก็จะมีความสุขกับทั้งสิบเพลงครับ
ครับ
โอ้โห
แล้วก็สำหรับเอคืออัลบั้มนี้พิเศษตรงที่ว่าเอ่อเอพูดเสมอว่าอัลบั้มนี้แต่ละคนเนี่ยมีแนวแนวทางในการร้องที่ไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ดนตรีคลาสสิกไม่ได้ฟังยากแล้วก็เท่ด้วยนะครับแล้วก็อยากจะมีเริ่มต้นความรัก First Kiss ของพีทพลแล้วจะไปแต่งงานกับเพลงของพี่เจมส์หรือว่าจะจบชีวิตความรักของผมแบบเครื่องมือวัดใจหรือจะไปจบชีวิตแบบไหนก็แล้วแต่ก็เลือกฟังกันได้เพราะว่าแต่ละเพลงก็มีคือเพลงสิบเพลงสามารถลิงก์กันได้ครับแล้วก็อยากแบบว่าเสียดายถ้าเกิดฟังเพลงที่หนึ่งแล้วจะไม่ได้ฟังเพลงที่สองถึงสิบครับผม
ค่ะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าครบทุกอารมณ์จริงๆเลยนะคะในการถ่ายทอดในเพลงในโปรเจกต์นี้นะคะอ้าววันนี้ขอบคุณสำหรับสองหนุ่มด้วยแล้วก็ที่สำคัญขอให้ยอดดาวน์โหลดหรือว่ายอดการซื้อซีดีซื้อแผ่นเนี่ยพุ่งทะลุเลยแล้วกันนะ
สาธุ
ขอบคุณ
คะ
ขอบคุณครับเออขอฝากนิดนึงได้ไหม
มากครับ
ค่ะได้จ้ะ
ครับ ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆอยากเข้ามาคุยนะครับก็ add เฟซบุ๊กมาที่ผมได้พิมพ์ภาษาไทยคำว่า เอ นรินทร์ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้คุยกันครับผม
เดี๋ยวจะรีบ add ไปก่อนเลย <laughs> อ่ะแล้วกันล่ะคะมีช่องทางไหนให้เพื่อนๆแฟนคลับบ้าง
ครับก็ <laughs> ก็มีทางเอ่อ Facebook Star Club ครับผม
Facebook นะคะ ฮัลโหล
โหล
ครับ Facebook ของ
อ๋อ
Star Club ครับ
ค่ะโอเคเลยนะคะวันนี้ขอบคุณสองหนุ่มด้วยแล้วกันนะคะ
ครับ
สวัสดีครับครับ
โอเคสวัสดีค่ะนะคะและนี่คือ